ถังเงินแล้วมันใช่ไหมน่ะขึ้นไปมุดทำไมหลังตู้อะ
นี่อ่ะแม่แม่เห็นไอ้ตัวนั้นปะวะมันมาทางนี้อ่ะหนูจำได้อ่ะ
ลงมาเลย ใครบอกให้ปีนหลังตู้ลงมาเดี๋ยวโดนตี
นี่อ่ะไม่เห็นเกี่ยวต้นไหนจังเลยไม่ได้ทำอะไรผิดฉันไหนอ่ะ
กระโดดลงมาดูทำหน้า
เชี่ยก็มาอย่างจริงนี่นา
ลงมาเลยหนึ่งสองเฉยเฉย พ่อไปเอาไม้เรียวมาหน่อยดิ มันไม่ดุกดิกนะ ไปเอาไม้เรียวมาเลยไปเอาไม้เรียวมาหน่อยยังยัง
ไอตัวนั้นมันวิ่งมาในนี้จริงๆนะแม่แม่แมงสาบอ่ะ
ลงมาเลย วันนี้ไม่ให้นอนแล้ว นอนอยู่ข้างล่างเลยไม่ให้ขึ้นไปนอนกับป๊อปป๊อปไปแม่ละ
เดี๋ยวเอาจริงดิเออแต่เงินมันได้ทำอะไรผิดฉันหน่อยอ่ะ
ยัง หนึ่ง สอง สามจะกระโดดไหม
เห็นแวบๆเฮ้ยมันบินไปทางนั้นแล้วแม่แม่ช่วยกันจับแล้ว
พ่อไปเอาไม้ มาเร็วไปเอาไม้มาเร็ว
จะเอาไม้มาช่วยกันจับแมงสาบอ่ะเอาจัดไป
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเอามาตีถังเงินทำไมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เอามาจับแมงสาบหรอกเหรอ
มาเร็ว เอามายื่นตีมาหน่อยดิ หนึ่ง สอง
เฮ้ยเอ้ยตีถังเงินทำไมเนี่ยเฮ้ย
ยังไม่กระดุกกระดิกอีก เอาไม้มาเร็ว
เฮ้ยมันคันนะป้าป้าเฮ้ย
มันไม่สนใช่ไหม เงิน
อะเดี๋ยวคิดว่าเรื่องแค่นี้ถังเงินจะยอมเหรอ
เร็วเงิน เอาเน่ ลงมาเลยเลยตี
ไม่มีทางสักอย่าง
สู้ตีสู้เหรอตีเลยตีเลยตีตี